สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารนะครับที่ 23 นะฮะสิงหาคมแล้วนะครับวันนี้มีฤกษ์งามยามดีเกี่ยวกับการตั้งชื่อใหม่ตั้งชื่อ ตัวเองตั้งชื่อบริษัทจดทะเบียนบริษัทนะครับรวมถึงเรื่องของการร้อนสินค้าใหม่ๆการตั้งราคาสินค้าใหม่การเปิดออนไลน์นะครับใหม่ๆนะครับก็ได้นะแล้วก็เรื่องของการเรียกว่าใส่เสื้อผ้าใหม่นะครับเอารถออกจากอู่จากศูนย์ก็ได้หรือว่าจะขึ้นบ้านใหม่นะครับทำอะไรเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับตัวเองนะครับสำเร็จแล้วก็การเริ่มต้นงานใหม่ๆรับคนเข้าทำงานหรือสมัครงานนะครับหรือว่าการเริ่มต้นธุรกิจบางคนจะรับจ็อบพิเศษก็ได้คุยเรื่องสำคัญสำคัญกับคนสำคัญก็ได้มีโอกาสทำอะไรที่ จะบอกว่าการเดินทางนะครับเพื่อก่อให้เกิดผลประโยชน์ต่างๆนานานะครับก็สามารถเดินทางเพื่อผลประโยชน์ได้นั่นเองนะฮะโอเคเนาะ แล้วก็เรื่องของนี่ครับไกด์ดวงชะตารายสัปดาห์นะครับเดี๋ยวลืมนะฮะก็เอามาฟังกันได้ครับไม่ว่าจะเกิดวันใดก็ตามของดวงเราของดวงแฟนเราของดวงลูกเรานะครับหลายคนก็ดูแทนลูกและแฟนเราแล้วก็ไปสรุปแล้วก็บอกว่าสัปดาห์นี้ระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษแล้วก็ บางคนก็ใช้เลขสีมงคลนะฮะในการแนะนำให้ลูกไป วันที่แบบไปสอบแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะใช้ปากกาใช้ดินสอสีเป็นมงคลก็มีนะก็ใช้นะฮะแล้วก็บอกผลมานะครับก็โอเคนะฮะก็เอาจริงๆก็เหมือนกับสร้างพลังใจนะครับอีกแรงหนึ่งด้วยนะฮะ แล้วก็เรื่องของ เลขมงคลนะครับในช่วงวันนี้มีดังนี้ครับเลขแรกนะครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีครับคือเลข1เลยนะฮะเลขต่อมาครับคือเลข0นะครับเลขต่อมาคือเลข5นะครับแล้วก็สุดท้ายครับคือเลข7นะครับส่วนเลขที่ไม่ถูกโฉลกครับคือเลข2นะครับสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ครับสีแรกที่ใช้ได้ดีคือสีแดงนะครับสีต่อมาคือสีส้มนะฮะสีต่อมาครับคือสีเทานะครับและสีสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีคือสีน้ำเงินนะฮะส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับคือสีเหลืองนั่นเองนะครับประมาณนี้นะฮะ เรามาดูเหตุการณ์ ข้างนอกประเทศเรานะครับ ทางประเทศอื่นกันบ้างนะครับมันมีอัปเดตอะไรเล็กๆนะครับผมก็ไปดูข่าวต่างๆนะฮะแล้วก็มันมีอะไรที่แบบสะกิดใจเรานิดนึงครับเรื่องแรกนะฮะ รู้ไหมว่าทำไมคนเขาถึงแบบ อยากไปหรือชอบไปดูไบกันนะครับ ดูไบนี่ไม่ใช่ดูใบไม้อย่างเงี้ยนะฮะดูไบนะครับก็ เรียกว่าหลายคนที่เราอาจจะดูข่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองนักกีฬาอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าคนเศรษฐีหรือคนดังก็ตามนะครับบางคน อยากจะไปอยู่เลยนะครับหรืออยากทำงานเลยนะครับมันมีเหตุผลนะฮะว่าทำไมเป็นสมัยก่อนก็เป็นประเทศทะเลทรายนะครับทำไมมันบูมมันดังแล้วเราจะเห็นว่าเมืองเขามีพวกนวัตกรรมอะไรใหม่ๆค่อนข้างเยอะนะครับมันมีกฎนะครับของประเทศเนี้ย หนึ่งมันมีหลายอาชีพนะครับหรือบุคคลบอกว่าแทบจะทุกอาชีพนะครับที่ทำอยู่ในประเทศเขานะครับไม่ต้องเสียภาษีนะครับนี่ไม่ต้องเสียภาษีนะหรือหลายอาชีพคือไม่ต้องเสียภาษีเพราะนั้นคุณทำงานคุณได้เงินเต็มที่เนี่ยชอบไหมอ่ะอย่างแรกเพราะว่าเขาสร้าง เรียกว่าเรื่องการเมืองเขานะฮะสร้างเรื่องของรายได้ครับเต็มที่ในการบริหารประเทศได้เองนะฮะแล้วข้อต่อมาครับก็เรียกว่ามันไม่มีเรื่องก็เรียกว่ามันมีเรื่องของใครเป็นพนักงานนะฮะใครที่ทำงานทั่วๆไปทำงานบริษัทนะครับสามารถที่จะสร้างนวัตกรรมหรือว่าสร้างบริษัทตัวเองขึ้นมาได้นะครับแล้วเขาก็สนับสนุนด้วยนะไม่ใช่ว่าแอบแอบนะครับแอบทำงานอื่นแอบแอบทำงานนอกแอบแอบที่จะไปรับจ็อบพิเศษนะถ้าเป็นแบบประเทศทั่วไปเขาก็อาจจะคุณเวลาทำงานแต่ว่าอันนี้ของเขาคุณทำงานอยู่แล้วมีศักยภาพในการที่จะสร้างบริษัทใหม่ของตัวเองนะครับในควบคู่กับการทำงานไปด้วยเขา แนะนำแล้วเขาก็จะมีเงินทุนสนับสนุนนะครับในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณทำนะครับในนวัตกรรมอะไรใหม่ๆด้วยนะฮะเนี่ยเพื่ออาจจะช่วยเปิดบริษัทให้คุณได้ด้วยนะมันน่าสนใจนะแล้วมีอีกนะฮะเรียกว่าถ้าเป็นเรื่องของกฎหมายครับทำไมนักการเมืองนะฮะหลายแห่งก็จะมาอยู่ที่นี่ครับทั้งนักการเมืองทุกรูปแบบนะฮะมันมีกฎของการไม่มีเรื่องของการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะครับเพราะฉะนั้นพวกเศรษฐียุคปัจจุบันนะฮะหลายคนก็จะมาอยู่ที่นี่นะครับอย่างเศรษฐีอย่างรัสเซียนะฮะ เขาก็ย้ายช่วงนี้ประเทศมีปัญหาเขาก็ย้ายนะครับบางส่วนมาอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่ามันไม่มีกฎเรื่องของการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะครับฉะนั้นใครจะมาใครจะไป ประเทศอื่นอย่ามาขอนักโทษของตัวเองหรือว่าเรื่องของกฎผู้ร้ายข้ามแดนอย่ามายุ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่อย่างทำงานโดยทั่วไปในประเทศนี้ได้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่กระตุ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างคือเขาใช้นวัตกรรมนะครับต่างๆนานาของใหม่ๆเข้ามาในใช้ในประเทศเขาค่อนข้างเยอะนะครับมันมีอะไรที่ทำให้กระตุ้นคนให้อยากเข้ามาอยู่แล้วก็มาใช้เงินประเทศเขานะครับหรือก็มาสร้างหรือไม่ก็ร่วมสร้างประเทศนะครับค่อนข้างเยอะนะฮะมันก็มีจริงๆมีหลายอย่างนะฮะหลายเรื่องเลยที่ประเทศนี้เขา มีความแตกต่างนะครับแล้วเขาก็เรียกว่าบูมเรื่องของธุรกิจพวกดิจิทัลธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมนะครับของโลกใหม่ๆนะครับเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่า คนเขาก็เริ่มพุ่งมาที่ประเทศนี้ครับเราจะรู้นะครับว่าประเทศนี้มีเรียกว่าบูมมาเยอะเลยนะครับก็หลังๆก็ยิ่งเยอะไปใหญ่นะครับแล้วก็มีข่าวนึงนะที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าประเทศจีนนะฮะมันมีเครื่องนะครับตรวจจับนะเรียกว่าความซื่อสัตย์ของ ของนักการเมืองของเขาด้วยนะครับหรือว่าคนของเขาหรือประชากรของเขานะฮะมันมีเครื่องตรวจจับด้วยนะฮะมันมีข่าวเล็กๆข่าวหนึ่งนะแล้วมีคลิปด้วยนะฮะว่าถ้าเหมือนกับเวลาประชุมนะครับประชุมพรรคนะฮะคนเต็มไปหมดเลยคนเต็มหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีกล้องคอยจับ หน้าตานะครับแล้วก็จับปฏิกิริยาของแต่ละคนนะฮะที่นั่งอยู่นะพอพูดถึงเรื่องนโยบายพรรคนะครับในเรื่องต่างๆเขาก็จะจับอาการแล้วมันก็จะมีตัว AI ก็คือตัวเซ็นเซอร์นะครับว่าปฏิกิริยาความรู้สึกความร้อนภายในตัวแล้วก็คลื่นสมองนะครับมีความแอนตี้หรือเปล่า มันเหมือนกับดูว่าถ้า เห็นด้วยไปในทางเดียวกันมันก็เหมือนกับคนของกันหรือคนของเขานะฮะแต่ถ้าบางคนพอนโยบายอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงนะครับมีความรู้สึกแอนตี้แล้วก็คลื่นสมองปั่นป่วนบ่อยๆทีๆรัวๆนะครับหลายๆเรื่องคนคนนี้ก็อาจจะมีปัญหาประมาณนี้นะครับนี่มันก็มีข่าวเล็กๆนะครับก็มาเล่าให้ฟังนะฮะมันก็แปลกๆดีนะก็ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าใหม่นะครับเรื่องอะไรที่พวกนวัตกรรมอะไรแปลกๆนะครับบางทีเราก็นึกนะฮะถ้าเรื่องแบบนี้จริงๆเขาบอกว่าไม่ได้สร้างมาเพื่อจับผิดแต่ว่าสร้างมาเพื่อเอาไว้ใช้ในบริษัทอะไรทั่วไปนะครับบางทีเราก็นึกนะถ้าอยู่ดีเรานั่งอยู่แล้วเราแบบท้องเสียนะฮะหรือก็ท้องไม่ดีโอ้ปั่นป่วนสมองกุ๊ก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 นะครับสมองวิ่งติ้ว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 เลยเนี่ยจะโดนแบบจับผิดหรือเปล่านะโอเคครับเรามาดูดวง12ราศีดีกว่าครับ ชาวราศีกรกฎสิงห์กันครับเริ่มที่ราศีกรกฎนะครับวันนี้กรกฎเนี่ยเป็นวันที่ต้อง ระมัดระวังนิดหนึ่งดาวประจำตัวดาวพระจันทร์นะครับโคจรอยู่ในภพวินาศนะครับ มันหมายถึงนะครับนัยยะ ดาวพระจันทร์เนี่ยไปอยู่ในภพวินาศวินาศมันเป็นเจ้าเรือนคือดาวพุธนะครับเพราะฉะนั้นดาวพุธคือการสื่อสารแปลว่าวินาศมันคือปุบปับฉับพลันแปลว่าจะมีข่าวอะไรปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นนะครับในช่วงวัน2วันนี้นะครับเพราะพระจันทร์เนี่ยมันอยู่โคจรอยู่ประมาณ 2-3 วันนะครับหรือ2วันครึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นก็ให้เตรียมความพร้อมนิดนึงว่า งานการนะครับหรือว่าภารกิจนะครับอาจจะมีอะไรเร่งด่วนเข้ามานะฮะนี่ผมกำลังจะสื่อว่า1ระวังเรื่องงานเร่งด่วน2ข่าวอะไรปุบปับฉับพลันข้อ3มันจะต้องมีการเดินทางอะไรประมาณนี้ด้วยครับแต่ว่าโดยรวมแล้ววันนี้ไม่ได้มีอะไรที่คุณแก้ไม่ได้นะครับดาวอังคารคือดาวการงานโคจรเป็นประโคจรเป็นราชาโชคครับมันไม่ได้เสียนะฮะเขาว่าโคจรเป็นประนะครับแปลว่าคุณอาจจะต้องไปทำงานที่มันแก้ปัญหางานที่ต้องวุ่นวายนะครับงานที่คนอื่นทำไม่ได้เราต้องไปทำนะครับฉะนั้นวันนี้ดูงานขลุกขลักเล็กน้อยเพราะว่าต้องไปแก้ปัญหาแล้วก็มันมีงานด่วนเข้ามาปุบปับฉับพลันนี่วิธีพยากรณ์ก็ประมาณนี้นะครับฉะนั้นวันนี้ วันสองวันนี้เรื่องราวจะเจอประมาณนี้นะฮะ ประการต่อมาครับเรื่องของท่านที่เรื่องการเงินนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมันเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวนะครับ แต่ว่าข้อดีคือมันยังมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินนะฮะแล้วก็ให้จ่ายเกี่ยวกับบ้านและครอบครัวนะครับช่วงนี้ก็มีเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็มีอย่างครับเขาว่าบ้านครอบครัวนะครับบางทีมันเป็นข้าวของเครื่องใช้ในบ้านและในครอบครัวที่จำเป็นจะต้องใช้จ่ายนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็เตรียมความพร้อมเรื่องการเงินนิดนึงนะครับมันจะตึงๆหน่อยแต่ก็ยังมีวิธีที่แก้ปัญหาเพราะว่า ดาว อาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวอาทิตย์คือดาวการเงินของคนราศีกรกฎนะครับเมื่อโคจรเป็นเกษตราธิบดีแปลว่าถ้ามันขาดหรือมันหายหรือมันพร่อง มันจะมีเข้ามาเติม จะด้วยวิธีการใดก็ตามก็จะมีเข้ามาเติม ก็เลยบอกว่า ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีทางแก้ทางออกใครค้าขายวันนี้มีโอกาสที่จะขายในลูกค้าแบบปุบปับฉับพลันลูกค้าที่แบบลูกค้าใหม่ๆลูกค้าที่เราคาดไม่ถึงก็มีเข้ามานะ แล้วก็มีคนแนะนำนะครับลูกค้าอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้จะทำโปรโมชั่นหรือทำอะไรก็ตามแบบประเภทให้ไลค์ให้แชร์อะไรก็ว่ากันไปยกตัวอย่างนะฮะ คือมันจะเป็นเรื่องของคนแนะนำเข้ามาเป็นลูกค้าใหม่ๆของเรานะครับประมาณนี้แหละ แล้วก็เรื่องของ ความรักนะครับช่วงนี้ครับคนที่โสดนะครับช่วงนี้ทั้งโสดทั้งไม่โสดช่วงนี้ความรักเด่นนะครับในการพบเจอพูดคุยมีอะไรด้วยกันนะเขาว่ามีอะไรด้วยกันไม่ใช่ไปทำอะไรกันนะฮะเพียงแต่ว่ามีการตัดสินใจเรื่องต่างๆด้วยกันนะครับหรือว่าไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับหรือว่าทำอะไร มีกิจกรรมอะไรที่ทำด้วยกันนะครับก็จะดีเป็นพิเศษหรือให้เป็นที่ปรึกษาหารือหรือว่าเป็นเหมือนกับว่าคอยช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนะครับก็จะช่วยเหลือกันได้นะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับระยะนี้ท้องผูกท้องเสียอาหารเป็นพิษหรือว่าอาหารทำให้ป่วยนะระมัดระวังเรื่องอาหารการกินนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมนะครับส่วนท่านในวัยสวเจ็บคอร้อนในแล้วก็ปวดหัวนะครับต่อมาครับชาวราศีสิงห์นะครับวันนี้คนราศีสิงห์กิจกรรมหน้าที่การงานมีความคึกคักขึ้นนะฮะดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์โคจรเป็นเกษตราธิบดีไฟ อยู่กับตัวเราเองดาวอาทิตย์คือไฟตอนนี้เข้ามาทับอยู่ในราศีสิงห์พอดีช่วงนี้เพราะฉะนั้นแปลว่าอาจจะมีงานเร่งด่วนเข้ามานะครับแต่ก็การแก้ปัญหาต่างๆนานาคมชัดแล้วก็ลึกนะครับมากยิ่งขึ้นนะฮะแปลว่าถ้ามีอะไรที่เป็นอุปสรรคคุณจะจัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ด้วยดีมีโอกาสที่จะเดินทางปุบปับฉับพลันมีโอกาสจะมีเงินพิเศษเข้ามาช่วงนี้นะครับดาวพุธก็โคจรเป็นทั้งมหาอุดแล้วก็เป็นเกษตรนะครับเพราะว่าช่วงนี้คนราศีสิงห์นะครับจะเด่นในเรื่องของการงานและการเงินนะครับคำว่าเด่นในที่นี้คือไม่ใช่สบายนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหามีครับถ้าเด่นก็แปลว่าอาจจะแก้ปัญหาแล้วสำเร็จนะหรือว่ามีคนนับหน้าถือตาหรือถ้ามีการประกวดแข่งขันก็จะ ได้รางวัลประมาณนี้นะครับแล้วก็ ถ้ามีการส่งงานนะครับก็มีข่าวดีนะครับหรือทำธุรกิจธุรกรรมเรื่องการเงินนะครับวันนี้ยังพอคาดหวังได้ครับจริงๆแล้วดาวพุธอยู่ตำแหน่งนี้นะครับจนถึงวันที่2กันยานะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าคุณจะ speed งานหรือ speed เรื่องของการหมุนเงินหาเงินคุยเจรจาเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนานาแนวโน้มนะครับอาจจะขลุกขลักในวันนั้นบ้างแต่แนวโน้มในเรื่องที่คุณกำลังจะทำในช่วงเวลานี้ โอกาสจะสำเร็จมีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยบอกว่าถ้าคาดหวังเรื่องการเงินนะครับช่วงนี้พอที่จะแก้ปัญหาได้นะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของความรักนะครับระยะนี้คนที่โสดนะครับต้อง ก็จะบอกว่าต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับมันอาจจะมีเหตุปัจจัยให้มีคนเข้ามานะครับแล้วพอเข้ามาแล้วก็บางทีแบบใจอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าไม่ให้มีคู่นะครับเพียงแต่ว่ามันจะมาในลักษณะที่แบบหาผลประโยชน์ส่วนตัวกับเราครับในช่วงนี้นะฮะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าคุณจะคุยอะไรกับใครก็ดูดีๆนะบางทีก็อาจจะมีผลประโยชน์แอบแฝงมาด้วยนะครับก็ค่อยๆกรองก่อนแล้วกันนะครับคุณเป็นผู้หญิงอาจจะมีใครเข้ามานะครับอยากได้ตัวแล้วก่อนหัวใจอะไรประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่มุมมองที่เราคิดว่าโอเคหรือเปล่านะครับแต่ให้รู้ว่ามันมีแนวโน้มแบบนี้นะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับช่วงนี้ความรักเด่นนะครับในการพบเจอพูดคุยครับมีปัญหาอะไรแล้วก็ปรึกษากันและกันนะครับได้เป็นอย่างดีครับช่วงนี้ความรักก็ถือว่าถ้าคนที่มีแฟนนะโอเคส่วนคนที่โสดต้องระมัดระวังนะครับสุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้คืออาการปวดหัวนะครับกรดไหลย้อนครับร้อนในนะครับแล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวมีปัญหาเรื่องของการเหนื่อยง่ายนะครับแล้วก็กระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังคืออาการปวดขาปวดเข่าหรือว่าข้อกับกล้ามเนื้อนะครับมีปัญหาด้วยนะครับใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงในช่วง วันนี้นะครับระวังเขาป่วยไม่ค่อยสบายหรือว่ามีเหตุให้เราต้องห่วงกังวลเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นดูแลเขาใกล้ชิดหรือว่าอาจจะอยู่ใกล้ๆนะครับเป็นพิเศษอาจจะใช้โซเชียลในการคุยกันบ่อยหน่อยวันนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้คอยเตือนคอยทักคอยถามอะไรเขาบ้างนะฮะประมาณนี้แหละโอเคครับต่อมาครับชาวราศีกันย์นะครับวันนี้กิจกรรมหน้าที่การงานครับทำสิ่งใดก็ตามมีแนวโน้มนะครับในการที่ทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับดวงเริ่มดีขึ้นนะครับถึงแม้จะมีอุปสรรคจุกจิกหรือว่ามีอะไรที่เราคาดไม่ถึงบ้างนะครับแต่เดี๋ยวมันก็จะมีทางแก้ทางออกวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับในการทำงานในการหาเงินในการค้าขายในการคุยเจรจากับผู้ใหญ่นะครับแต่ช่วงนี้ดาวอาทิตย์นะครับ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ใหญ่หัวหน้านะครับแล้วก็ดาวพฤหัสโคจรวิปริตนะครับหมายถึงหัวหน้าหรือผู้ใหญ่วิปริตนะครับคำว่าหัวหน้าวิปริตแปลว่าอารมณ์แปรปรวนนะครับไม่ใช่ว่าเขาเป็นพวก จิตวิปริตนะครับเพียงแต่ว่าอารมณ์ท่านจะแปรปรวนแปลว่าคุณจะไปคาดหวัง ให้ชมเราให้ดีต่อเราไม่ได้เผลอ วิปริตหมายถึงหงุดหงิดใส่นะครับหาเรื่องใส่ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ทำให้เราแบบปวดหัวเวียนหัวสักหน่อยนะครับฉะนั้นวันนี้อย่าไปซีเรียสกับหัวหน้าแต่ว่าไม่ได้ไม่ให้ใส่ใจนะแต่อย่าไป ทุกข์ใจนะครับถ้าหรือก็หัวหน้าผู้บัญชานะครับช่วงนี้อย่าไปใส่ใจมากนะครับถ้าท่านทำให้เราทุกข์ใจนะอย่าทุกข์นะครับทำตามหน้าที่ของเราไปนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของ การเงินนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวครับซื้ออะไรบางอย่างส่วนตัวแล้วก็ได้อะไรบางอย่างส่วนตัวนะครับหรือว่าวันนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับงานสังคมอาจจะมีการนัดหมายหรือไปไหนมาไหนออกไปข้างนอกเส้นทางกว่าปกติหรือซื้อของที่เราถูกใจพอดีเพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมันเป็นค่าใช้จ่ายจุกจิกนะครับแต่ก็ยังหมุนเงินได้ทันนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของความรักนะครับช่วงนี้คนที่โสดนะครับระยะนี้เป็นช่วงที่แบบมึนศีรษะนิดนึงนะคือ ใครกันไม่รู้เข้ามานะครับเข้ามาแล้วบางทีก็ไม่ได้ถูกสเปคกันนะฮะมันก็หรือว่าจำเป็นต้องคุยอะไรกับใครนะครับตามมารยาทหรือตามธรรมเนียมตามอะไรก็ตามนะครับก็อย่าไปเยอะเกินแล้วกันเนาะจริงๆราศีกันเป็นคนที่เกรงใจนะฮะในช่วงยุคสมัยหนึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับแต่พอถึงเวลาที่แบบตกผลึกในประสบการณ์แล้วเราก็จะไม่ได้เกรงใจขนาดนั้นแต่เอาจริงโดยรวมเป็นราศีหนึ่งนะฮะถ้าพยากรณ์คือเป็นคนขี้เกรงใจนะฮะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากคุยก็ไม่ต้องคุยนะอย่าไปซีเรียสเครียดเกินนะครับเพราะว่าไม่ต้องเกรงใจเขาเดี๋ยวเขาจะยังไงช่างเขาครับมันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรานะฮะต่อมาครับเรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนครับความรักวันนี้เด่นนะครับการพบเจอพูดคุยแล้วก็มีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับมันมีดวงที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเข้าใจกันนะครับฉะนั้นระยะนี้นะครับคนราศีกันนะถ้าทำอะไรด้วยกันนะครับมันจะประสบความสำเร็จนะครับ ช่วยกันในเรื่องของงานช่วยกันในเรื่องของการเงินช่วยกันในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาหารือแล้วก็ช่วยกันในรูปแบบต่างๆนะครับแนวโน้มนะครับถือว่าเป็นช่วงที่ประสบความสำเร็จดีนะครับแล้วก็ความรักดีนะครับต้องบอกงี้ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนครับช่วงนี้ความรักต้องบอกข้อนึงนะคนที่มีครอบครัวนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวสูงนะครับระวังค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับของในบ้านนะครับโอเคครับต่อมาครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับหนึ่งนะครับที่ต้องระวังคือ อาการปวดหลังนะครับปวดหลัง2ครับปวดหัวครับช่วงนี้บางทีมีเรื่องของการแบบปวดหัวมึนศีรษะบางทีมันจะเป็นหวัดแล้วก็ภูมิแพ้นะครับเกี่ยวข้องด้วยนะฮะส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวครับช่วงนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องดวงตาสายตานะครับ เริ่มมีปัญหาอีกแล้วนะฮะ แล้วก็มีเสมหะในลำคอหรือไอนะครับเหมือนกับระบบทางเดินหายใจ จะมีปัญหานะครับต้องระมัดระวังตัวนี้ด้วยนะฮะคราวนี้มาดูบทสรุปบ้างดีกว่านะครับชาวราศีกรกฎครับวันนี้บทสรุปเรื่องของเสน่ห์ชาวราศีกรกฎนะครับเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีเข้มๆเข้าไว้โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าวันนี้อยู่ที่ปากนะครับรวมไปถึงกิจกรรมครับวันนี้หน้าที่การงานทำอะไรก็ตามนะครับแนวโน้มมีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับการเดินทางได้อย่างที่เราต้องการหรือว่า เรื่องงานอุปสรรคเป็นช่วงการเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาหลักๆวันนี้คือการแก้ปัญหาแล้วก็เอา ปัญหาเดิมๆมาแก้นะครับปัญหาหลักๆใหญ่ๆคือคนนะครับในช่วงวันนี้ไม่มีอะไรที่ดูแล้วแก้ไม่ได้เพียงแต่ว่าช่วงนี้เรื่องของคนจะสร้างปัญหาเยอะหน่อยนะฮะเรื่องของเงินจะหมุนได้ทันการออกงานออกสังคมหรือว่าพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาจะประสบความสำเร็จดีนะครับโอเคนะต่อมาครับชาวราศีสิงห์ครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีสิงห์เสื้อผ้าครับเน้นวันนี้สีทูโทน2สีหรือสีมงคล2สีขึ้นไปนะครับ รวมไปถึงเรื่องของ โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ตาคิ้วทรงผมวันนี้จัดเต็มเดี๋ยวให้ดูโดดเด่นก็ได้นะฮะแล้วก็กิจกรรมนะครับวันนี้ที่ทำแนวโน้มเรื่องของการเงินดีนะครับหรือว่าการค้าขายพอจะคาดหวังได้แล้วก็มีคนช่วยเหลือสนับสนุนแต่ช่วงนี้ดาวพระศุกร์โคจรเล็งดาวพระเสาร์ดาวพระศุกร์ครับเป็นเจ้าเรือนภพสหชะคุณอย่าเพิ่งไว้เนื้อเชื่อใจใครมากนะครับหรือว่าญาติพี่น้องหรือคนที่เรารู้จักนะครับช่วงนี้ใครรับปากอะไรกับเรา เขาอาจจะไม่ได้ทำตามที่พูดนะครับฉะนั้นก็ต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่าช่วงนี้ทำไมคนเลื่อนนัดผิดนัดพูดอะไรไม่เป็นคำพูด เจอแบบนี้บ่อยๆอารมณ์แบบนี้นะครับคือดวงชะตามันเจอคนที่สร้างปัญหาให้กับเรานะครับประมาณนี้นะแล้วก็สุดท้ายครับชาวราศีกันย์ครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีกันย์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆเข้าไว้โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าวันนี้อยู่ที่ปากและดวงตานะครับยิ้มแย้มแจ่มใสก็ได้นะครับหรือว่า ทำดวงตาให้มีพลังทำดวงตาให้มีความเข้มแข็งนะครับแล้วก็ทำอะไรในช่วงนี้ต้องระมัดระวัง คนจับผิด แล้วก็เรื่องของผู้ใหญ่หัวหน้านะครับอาจจะทำให้เราแบบเหนื่อยใจไม่ค่อยสบายกายใจบ้างนะครับช่วงนี้แรงกดดันคือผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาหัวหน้าคนที่อายุมากกว่านะครับคือแรงกดดันของเราเรารู้เราก็จะได้เตรียมความพร้อมนิดหนึ่งนะครับรีบเคลียร์งานให้จบโดยไวด้วยนะครับโอเคครบถ้วนครับขอบคุณที่ติดตามมากๆนะฮะท่านที่ฟังคลิปนี้ในช่วงกลางคืนครับขอให้หลับสนิทหลับสบายหลับฝันดีส่วนท่านที่ฟังคลิปนี้ในช่วงกลางวันนะฮะ ก็ขอให้เป็นวันที่เข้มแข็งนะครับหรือว่าในช่วงวันอังคารก็ได้นะฮะ ไม่ต้องกลางวันบางทีฟังกลางคืนหรือว่าฟังเช้ามืดนะครับก็ขอให้ทำสิ่งใดนะครับสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองต้องการในวันนี้นะครับสู้ๆต่อไปครับเป็นกำลังใจเสมอครับพรุ่งนี้เราเจอกันเนาะสวัสดีครับ